กราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คน พี่น้องครับเมื่อนี้พ่อใจดีที่เพื่อไปตามแนวทางลาวพัฒนาได้พี่น้องนะ ลาวพัฒนานะครับกับเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์พี่น้อง เมื่อที่ผ่านมาก็รู้สึกว่าผิดหวัง ไปตามๆกันพี่น้อง บอกว่าสำนักใดอาจารย์ใดนะครับ ลาวเขาหลอกล่อดีพี่น้อง ลาวเขาสุดยอดดี บอกได้เลยเก่งแท้แท้ว่ามันสูตรเขาเก่งแล้ว ลาวก็ยังเก่งกว่าเฮาอีก ลาวสิเก่งไปได้ไกลส่ำใดพี่น้อง เฮาก็พยายาม ค้นหาคือกัน ไปบ่ไกลพี่น้องไปจากเฮาบ่ไกลพี่น้อง หลุดแค่สองงวดเอาคืนสองงวดสามงวดติดติดพี่น้อง นะครับ เขาบ่กล้าหนีไปเขาบ่กล้าอยู่โดนปานนั้นดอกพี่น้องนะครับบ่กล้าอยู่โดนครับผู้จอบก็มี ผู้รอก็มี ให้พี่น้องสังเกตได้พี่น้องและเล่านี่สังเกตดีเด้อถ้าเลขออกแปลกๆนี่ งวดที่สองตามมา ก็แปลกคือกันพี่น้อง นะครับ แนวทางออกแปลกๆให้พี่น้องในเบิ่งเอารถนะครับชอบที่อยู่ตัวเก่า นะครับ พี่น้องครับเมื่อที่พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางของอาจารย์พรชัยได้พี่น้องได้ เดี๋ยวไปใส่วันที่กันวันที่ วันที่เจ็ดได้พี่น้องนะ เจ็ดพยนะครับ สองห้า หกแปด นะครับพยสองห้าหกแปดเด้อ ลาวพัฒนา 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 ลาวพัฒนาพี่น้อง อาจารย์พรชัยพี่น้อง อาจารย์พรชัยก็หลุดเด้อพี่น้องเด้อ หลุดเพิ่นกับหัวซื่อๆนี่แหล้ว หลุดได้จังไดอยู่ได้จังไดเพิ่นว่า เพิ่นก็มานั่งหัวมานั่งคุยกันอยู่นี่พี่น้องโอ้ เอาไว้จังซี่ก็เป็นเนาะว่าซั่น งวดบ่หันคือบ่มาสองแปดสองเก้าอาจารย์พรชัยว่า มาออกหยังน้ำก้นน้ำก่อยนี่ว่าซั่น งวดวันที่สามอาจารย์พรไทยอาจารย์พรชัยให้สองแปดสองเก้าเด้อพี่น้อง นะครับ ไปออกตัวใหม่พุ่น เอ้ยออกสองหก เงืดไหล วิ่งบนล่างพี่น้อง วิ่ง บน ล่าง นะครับวิ่งบนล่าง วิ่งบนล่างนี่ของอาจารย์พรชัยพี่น้องชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้ อาจารย์พรชัยวิ่ง ห้า เจ็ดพี่น้อง ห้ากับเจ็ดนี่คือแนวทางของอาจารย์พรชัยเด้อ อยู่กับพี่กับน้องแล้ววันนี้พี่น้องตัดสินใจเองนะครับตัดสินใจเองนะครับ เข้าหรือหลุดชอบหรือไม่ชอบอยู่กับพี่กับน้องเด้อ อาจารย์พรชัยหลุดเด้อพี่น้องเด้อ หลุดไม่เป็นไรไม่แปลกนะครับหลุดถ้าแบบหลุด ไปตัวใหม่นี่เพิ่นสิบ่เสียใจพี่น้อง เพิ่นสิงึดอยู่อันนี้อยู่ตัวเก่านี่เพิ่นบ่งึดเลย นะครับเพราะว่าอยู่ตัวเก่านี่ นะครับบอกได้เลย อาจารย์พรชัยมีปลื้มพี่น้อง เจ้าบ่เก่งนี่หว่าเจ้าไว้ตัวเก่าคันแน่จริงเจ้าต้องปลดข่อยติล่ะ เอออย่าเอาตัวเก่ามาติล่ะปลดข่อยให้ได้ติล่ะ ว่าซั่น มา มางวดนี้เจ้ากับข่อยไผสิเก่งกว่ากัน นะการันตีเลยว่าซั่นเด้ เจ้าสิกล้าเอาไว้อยู่บ่สองหกหกสองอีกอ่ะ ถ้ากล้าข่อยก็ยอมว่าซั่นเด้ แนวทางก็สิมีแต่แนวเดียวบ่เบิดโลหั่นมีแต่เลขตัวเดียว นะตัวอื่นออกบ่ได้บ่หรือจังได นะครับเอาพี่น้องมาเบิ่งจับคู่ ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สี่ ห้าสาม พี่น้อง นี่คือแนวทางของอาจารย์พรชัย นะครับอยู่กับพี่กับน้องตัดสินใจเด้อ นะครับชุดที่สอง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ดสี่ อาจารย์พรชัยว่า สองกับหกกับสองนี้นี่เป็นอิหยังสิเกิดไก่มันหูไป นะครับ ให้มันหูไป นะครับเพิ่นจะบ่ อันนั้นเลยเพิ่นว่าสูตรเพิ่นบ่เก่ง รถถ้าแนวทางนี้เบิดกูโตแต่ว่าออกตัวใหม่นี่เพิ่นว่าสูตรเพิ่นบ่เก่งแน่นอนอันนี้เพิ่นยังยอมรับว่าสูตรเพิ่นเก่งอยู่เพราะหยังว่าติมันมาตัวเก่าอยู่แนวทางมาตัวเก่าอยู่สูตรเพิ่นยังเก่งอยู่เด้อ นะครับสูตรอาจารย์พรชัยยังเก่งอยู่เด้อ นะครับ วันที่เจ็ดพี่น้องพฤศจิกาสองห้าหกแปดลาวพัฒนาอาจารย์พรชัยเด้อวิ่งบนล่างห้ากับเจ็ดพี่น้องจับคู่หาศูนย์หาหนึ่งหาสี่หาสาม เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสี่พี่น้องเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อให้กำลังใจอาจารย์พรชัยใหม่พี่น้องเปิดการันตีงวดนี้ไม่มีปัญหาพี่น้องเด้อนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่น้องรักษาสุขภาพด้วยเด้ออากาศหนาวแล้วอากาศเย็นแล้วพี่น้อง อ่าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้พี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ